เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจแฟนคลับมากๆเลยล่ะค่ะ หลังนางเอกสาวแอฟทักษอร พาลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ไปเลี้ยงวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งเป็นคุณพ่อของอดีตสามีพ่อหลายคนก็ชื่นชมความน่ารักของแอฟรัวๆแม้จะเลิกรากับอดีตสามีอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไปแล้ว แต่ก็ยังรักและเคารพคุณพ่อของฝ่ายชายไม่เปลี่ยน อย่างวันเกิดของคุณปู่ในปีนี้ นอกจากจะพาหลานสาวไปอวยพรแล้ว เจ้าตัวยังตั้งใจที่จะเลี้ยงอาหารคุณปู่สักมื้อด้วย ซึ่งคุณปู่ก็ได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักช่วงที่กำลังพูดคุยกันด้วย ต้องบอกเลยว่าแอฟและคุณปู่คุยกันน่ารักมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคุณปู่บอกว่าแอฟจะเลี้ยงหรอ เลี้ยงไม่ได้ ต้องให้ปู่เลี้ยง แอฟจะมาเลี้ยงอะไรปู่ ในขณะที่แอฟทำเสียงอ้อนเลยว่าก็เลี้ยงวันเกิดค่ะ ถ้าวันปกติก็ไม่กล้าเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ เป็นบทสนทนาสั้นๆที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ และหลังจากนั้นน้องปีใหม่ก็เริ่มร้องเพลง Happy Birthday คุณปู่ทันที ทำเอาคุณปู่ออกมาโพสต์ความประทับใจเลยว่า ปีใหม่เลี้ยงวันเกิดปู่ คุณย่า กับคุณย่าดาริกามาจอยด้วย ปีใหม่โตขึ้นเยอะ ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมรัวๆเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก เรียกได้ว่าแม้สถานะของสงกรานต์และแอฟจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ความเคารพในตัวผู้ใหญ่ก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลย เพราะแอฟยังเคารพรักคุณพ่อของสงกรานต์เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่แค่วันเกิดเท่านั้นที่เจ้าตัวนึกถึง เพราะอย่างวันปีใหม่หรือวันสำคัญสำคัญ เจ้าตัวก็จะเข้าไปไหว้รวมถึงขอพรคุณปู่คุณย่าตลอด